สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมมาตกปลาชายฝั่งนะครับ อยู่ที่แถวๆสัตหีบนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ นะครับ อันนี้วางเบ็ดใหญ่นะครับ เบ็ดปลานะ ปลาใหญ่นะ กลางน้ำ ส่วนคันนี้นะครับ วางเบ็ดเหนือน้ำนะทุ่นลอยนะ แล้วก็มีคันหน้าดิน หนึ่งคันนะครับ วันนี้มาสามคันนะครับ กับเรือคู่ใจนะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ นี่นะ โอเค นี่นะครับ นะครับ อันนี้เรือของผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆนี่สุดยอดเลยนะ นี่ครับอุปกรณ์ในเรือนะ อันนี้คันหนึ่งนะครับเป็นคันหน้าดินนะครับ รอบๆนะครับ บรรยากาศ นู่นเลยครับทะเลอยู่สุดสายตาเลยนะครับ นู่นนะ นี่หัวเรือผมนะครับ นะครับ อันนี้ เรามาตกปลาชายฝั่งวันนี้นะครับ ข้างๆนี่เต็มไปด้วย เรือสวยๆงามๆเต็มเลยครับ อุปกรณ์คนเล่นน้ำเต็มเลยนะ มีบานาน่าโบ๊ทส่วนตัว เรือสปีดโบ๊ทส่วนตัวนะครับ เรือยอชต์เลยนะ นี่นะครับ จะบอกว่า บรรยากาศตรงนี้สุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปนะครับ โทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยชัดนะ นะ ในโทรศัพท์อาจจะ ดูว่าเป็นเรือเล็กนะครับ แต่ใกล้ๆนี้ ถ้าเป็นจริงๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะครับ นี่นะ ดูเรือลำยอชต์ลำนั้นนะครับ สุดยอดนะครับ ดู ซูมเข้าไปเลยนะ ความซูมละเอียดไม่ได้ <laughs> นะครับ นั่นนะ เรือลำนี้ไม่ไกลนะจอดใกล้ๆนะครับ เรือยอชต์ลำใหญ่นะครับ มีสไลเดอร์ มีสระ สระอยู่ท้ายเรือด้วยนะครับ สุดยอดนะครับ ปลาตอนนี้ก็ได้พอสมควรนะครับ ยังไม่ ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอน้ำเย็นอีกทีนะ นี่นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ อันนี้ครับปลาที่ได้นะครับ ก็มีปลาโซะนะครับ มีปลาโซะนะครับ แล้วก็ได้ กุศลาดมาตัวหนึ่งนะ นี่นะกุศลาด ได้ปลากุศลาดมาด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นโซะนะครับปลาโซะ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้นี่ก็เย็นแล้วนะครับ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ สุดยอดครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ แล้วก็มาดูเรือนะครับ เรือหรูนะครับ เรือยอชต์นะครับ เต็มเลยนะฝั่งนู้นนะเห็นไหมครับ นี่ ดูงี้ไกลนะครับ แต่จริงๆใกล้นะ เป็นภาพหลอกตานิดนึงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ เราก็กลับบ้านแล้วนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า ได้เยอะหรือเปล่านะ นี่บรรยากาศอยู่กลางทะเลนะครับ แดดก็ร้อนหน่อย แต่ก็สุดยอดครับ สนุกมาก ขอบคุณสำหรับ ผู้มาติดตามชมนะครับ มาชมมา ซับสไครบ์มาในการขอบคุณมากครับ